ขอต้อนรับเข้าสู่ไฟขับไทยแลนด์สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพวันนี้เป็นก่อทจะใส่กันนะัเราก็ทำได้ต้องทำให้ได้ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมเพื่อประกาศให้โลกรู้ว่าเราคือใครแล้วเราจะทำเพื่ออะไรทุกคนเต็มที่นะครับเต็มที่ครับเต็มที่ครับสู้สองหนึ่งไฟ สวัสดีครับชื่อเป็กค,ครับครับภาษีเจริญครับผม ตอนนี้เป็นพนักงานขายครับพนักงานขายครับไม่รู้จักคฟยขายของแต่จะได้ไงครับอ่าก็ติดตามมาจากพวกยูทูบครับดูคลิปมาที่นี่ครับติดเป็นตงสมัครครั้งแรกมาครับผมเคยลองหลายครั้งแล้วครับผมลงสมัครครั้งที่แล้วครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ต่อยครับเคยมามาคุยฟายขอบอย่างอ๋อเคยครับผมแล้วครับแล้วลึกอะไรอยากอยากจะลองครับก็อยากลองหาประสบการณ์นหะครับผมครับ เผื่ครับเพราะว่ามั่นใจว่าทางทีมงานเขาเซฟตี้ดีอยู่แล้วครับถ้ามาอยู่ปน,นี่นนโอ้โหเีกครับครับีมม่รปปรครับสวัสดีครับชือ่อบอนกวิตครับผมมาจากลังสิตปทุมครับอตอนนี้ผมทำเป็นฟรีแลนซ์ครับแล้วก็พ่อค้าด้วยครับครับ ครับผมยังไงเกี่ยวกับไฟับครับอ่าไฟขับนะครับผมว่าเป็นกลุ่มที่สําหรับลูกผู้ชายจริงๆนะครับเป็นกลุ่มที่แบบท้าทายมากไม่ได้ท้าทายกฎหมายอะไรอย่างนี้นะครับท้าทายความกล้าของคนที่อยู่ณตอนนี้ครับว่าคุณกล้าที่จะมาลงนี่หรือเปล่าลูกผู้ชายแท้ๆครับมีนะเกี่ยวกับระบบเซฟตี้ครับมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับจากเมื่อก่อนดิบๆเดี๋ยวนี้โอเคขึ้นครับ มีการเซฟที่ดีขึ้นมีการบล็อกนู่นนี่ผมว่าโอเคขึ้นครับน่าสนกว่าที่ไม่มีครับเยอะเลยครับมันเซฟมันเซฟตัวเราด้วยใช่ครับแล้วมาหามทีนี้ตัเราเข้าสู่ไฟกับไทยแลนด์หน้าสายมือผมที่ไรครับบอลครับมาจากไหนครับผมมาจากพางสิษปทุมครับอาชีพครับอาชีพทำฟินแลนซ์ครับ ไม่ขอนมือที่ไรครับชื่อเป็กครับอป็นยังไครับมาจากภาษีเจริญครับอาชีพครับผมเป็นพนักงานขายครับผมครับเราให้เวลาคุณสามนาทีเพื่อให้คุณเล่นแรปแต่เสือแบกกระน่อโซ่แล้วความเป็นสุภาพบุรุษครับนะครับใส่ปัญญาครับเต็มพร้อมครับต่อต่อก่อนก่อต่อ ยกแขนเพื่อนยกแขนลงได้ไมโดดยกไม่ไหวแล้วครับหลุดแล้วโอไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรโลมาแล้นี่น่นนี่นีุ่ดแล้วพี่หลุดแล้วผมผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่เวียงเขาหลุดแล้วอ่ะแต่เย็นพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร

tolongte <coughs> <coughs> tahu <coughs> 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 <coughs>